บริการเปลี่ยนยาง บริการปะยางนะครับเด้อนี่นะครับ แบบนี้ก็ปะได้นะครับ <laughs> แบบนี้ก็ปะได้นะครับใครอยากปะมาปะเด้อทางนี้เด้อ แหมฉีกเลย ยาง6ล้อนะครับเป็น6ล้อ แบบนี้นะ นี่ยางที่ร้านเยอะแยะมากมายนะครับใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับมีทุกเบอร์นะครับตอนนี้นะ หาให้ได้ทุกเบอร์นะครับ ถ้ามาเปลี่ยนที่ร้านนะมีทุกเบอร์นะครับเข้ามาได้เลยนะครับผม มีทุกเบอร์แล้วก็ล้อแม็กเนี่ย ใครสนใจนะครับแม็ก5รูแม็ก5รู แล้วก็ใส่ยางมิชลินให้นะครับเบอร์225 50 17นะครับผม นะเดี๋ยวให้ดูปีด้วยนะ ตัวนี้ใส่ยางปี20ให้ ยางมิชลินนะเนื้อนิ่มๆอยู่เลย นะครับผม ใครสนใจเข้ามาทักทายถามราคาได้แล้วก็เปลี่ยนที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้ ทำการ แกะคิ้ว เปลี่ยนยางก่อนเปลี่ยนยางใน เนี่ย ชุบ ชุบ เปลี่ยนยางนอก
เยอะๆราคาถูก
ดอกเยอะๆราคาถูกๆนะครับที่นี่มีที่เดียว มาได้เลยถนนพระรามสอง ก่อนเข้าถนนเอกชัยนะครับด้านซ้าย
บอกแกอย่าไปเหยียบเหล็กมันระเบิดกันวะ
เรียบร้อยเหลือแต่เติมลม
ผมใส่ก่อน 120
120ประมาณ120อยู่นี่เกียร์อยู่เกียร์นี่ประมาณเกียร์นี่อยู่ขึ้นประมาณ100คุณน่ะประมาณ100อยู่เนี่ยนี่เกียร์นี่มันแข็งเกียร์ตัวน้อยเนี่ย แมน ตัวลมตัดมันอยู่ขึ้นประมาณ120นี่ประมาณ100ได้ เขาเดียวกันเต็มแล้วตัวนั้น เดี๋ยวมาเติมลมนะครับ โอเค
เดี๋ยวเติมลมกัน
เติมลมอีกอ๋อเติมลมค่ะ โอเค นี่นะ วิธีเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับ เห็นนะ ที่ร้านก็มียาง XCD นะครับที่ลูกค้าถามหานะ225 75อันนี้14นะครับอันนี้ข้างล่างเนี่ย XCD 2เหมือนกันนะครับ225 225 75แล้วก็15อันนี้15นะ15มีคู่หนึ่งนะครับแล้วก็14นี่มีอยู่1เส้นนะครับ ใครสนใจยาง XCD ยางบรรทุก ก็แวะมาที่ร้านได้นะครับตัวนี้ ด้านล่างนี่ปี22นะครับ ด้านบนนี่ตัวนี้นะปี23นะ ใครสนใจก็เข้ามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับ เห็นนะเราจะว่านั่น23ไหม นะ ปี23นะครับ มิชลินใครสนใจก็มาเปลี่ยนได้นะครับที่นี่คือเดี๋ยวผมหามาไว้ ตลอดนะครับยาง XCD ยางบรรทุกนะใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม หรือว่ามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยตามสบายนะครับผมนี่นะราคาก็อยู่ที่ร้าน เดี๋ยวให้ ช่างที่ร้านคิดราคานะครับผม